หลวงพ่อปานแนะนำรีบทำกันนะใครติดวิบากกรรมการเงินมีปัญหาหมั่นท่องบทนี้ล้างกรรมเก่าให้ดีขึ้นได้ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ท่านได้เมตตาแนะนำวิธีชำระทุกวิบากกรรมด้วยพระคาถาล้างกรรมของท่านแต่เดิมนั้นพระคาถาล้างกรรมได้ปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มเก่าของวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และได้มีผู้นำมาเผยแพร่เนื้อหาที่มาของพระคาถาล้างกรรมมีอยู่ว่าคุณยายฝืนซึ่งมีบ้านอยู่ข้างวัดบางนมโค แกชอบมาขึ้นกรรมฐานกับหลวงพ่อปานเป็นประจำอยู่มาวันหนึ่งแกได้เล่าว่าได้มีชายสองคนนำตัวแกไปที่สำนักพญายมราชแต่เมื่อพญายมราชได้ตรวจสอบดูแล้วก็ปรากฏว่านำมาผิดคนจึงให้นำกลับส่งที่เดิมขณะเดียวกันพญายมราชท่านก็ได้ฝากคาถาให้ยายฝืนนำมาถวายหลวงพ่อปานเป็นพระคาถาล้างกรรมและบทกรวดน้ำโดยคาถาล้างกรรมนั้นท่านบอกไว้ว่าหากลูกหลานคนไหนได้สวดให้แก่บรรพบุรุษของตนเองแล้วก็จะสามารถบรรเทาวิบากกรรมที่ตนประสบอยู่ได้และบทกรวดน้ำเป็นบทที่กรวดน้ำให้แก่สัมภเวสีและดวงวิญญาณทั่วไป ให้เขาได้พ้นทุกข์ซึ่งผลจากการสวดพระคาถาล้างกรรมและสวดบทกรวดน้ำทุกๆวันนี้จะทำให้กรรมหนักกลายเป็นเบาผู้สวดพ้นทุกข์พ้นโศกชีวิตมีแต่ความสุขเป็นผู้มีอายุยืนสำหรับการท่องพระคาถาล้างกรรมนั้นก่อนอื่นให้ท่านตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวพระคาถาโดยว่าตามดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอะระหังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ พุทโธอะระหังกัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนังชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด พุทโธอะระหังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ พุทโธอะระหังกัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนังชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด พุทโธอะระหังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนัง ชีวิตตังให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิต ทุกวิญญาณ จงไปผุดไปเกิด เมื่อกล่าวครบ3 จบแล้ว ให้ท่านกล่าวบทกรวดน้ำต่อได้เลย โดยให้ว่าตามดังนี้ อิมินา ปุญญกัมเมนะ ขอเดชเดชะกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าอุทิศไปให้คุณบิดามารดา ญาติกาทั้งหลาย สมณชีพราหมณ์ อีกทั้งเลือดรินลา พระอินทร์เจ้าฟ้า พระโคตมะ พระพรหมเมริต พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระเพชรฉลูกัน พระมาตุลี พระกรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ แม่สือพันจิต พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่นำข้าพเจ้ามาเกิดในท้องพระพุทธศาสนา แม่พระคงคาไหล แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระฉุดชาติ พระยายมราช ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นายสมุบัญชี ตัวข้าพเจ้านี้ได้กระทำผิด จะขอแผ่อุทิศไปยังฝูงผีทั้งหลาย ปิดอบายให้มั่น เปิดประตูสวรรค์ให้สว่างกระจ่างแจ้ง เกิดในเมืองมนุษย์ให้เป็นสุข เกิดในเมืองสวรรค์ให้เป็นสุข ท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่ง นิพพานัง ปัจจโยโหนตุ พุทธัง ชั่วอนันตัง ธัมมัง ชั่วจักวาลัง สังฆัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ สาธุ เพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบพิธีนะครับ และพวกวิญญาณทั้งหลายยังบอกกับคุณยายอีกว่า ถ้าภาวนาเป็นประจำ ไม่ใช่แต่พวกเขาเท่านั้น จะพ้นจากห่วงทุกข์ ผู้สวดเองก็จะมีแต่ความสุข สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายจะไม่มากล้ำกลายชีวิต อายุจะยืนนะ และสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการเงิน ชีวิตเกี่ยวข้องกับการเงินที่มีปัญหา หลายคนดวงตก กระผมก็มีวิธีแก้กรรมอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งสามารถแก้ดวงแบบง่ายๆ แต่เห็นผลได้จริง หลายคนน่าจะเคยเป็น หรือกำลังประสบพบเจอ กับเหตุการณ์ที่ว่ากำลังเก็บเงิน หวังมีเงินก้อน แต่พอเก็บได้สักระยะ ก็มีเหตุให้ต้องใช้เงินนั้นจ่ายออกไป ไม่ได้เอาเงินที่เก็บไปทำอย่างที่ใจหวังต้องจ่ายตลอด ไม่มีเงินเก็บ หรือพอเก็บอีก ก็มีเรื่องต้องใช้จ่ายอีก นี่แหละครับ เราต้องรู้ก่อนว่า สิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไร และจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร ซึ่งกรรมตรงนี้ส่วนใหญ่เอาเงินคนอื่นมาจากอดีตไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนหรือเอาเงินทองของคนอื่นที่เก็บได้ทั้งที่รู้ว่าเป็นของใคร แต่ทำเลยตามเลยหรือหยิบยืมคนอื่นแต่ไม่คืนเขาอย่างนี้คือเศษกรรมเรื่องของเงินทองมีเท่าไหร่จะหมดไป เพราะฉะนั้นติดเล็กติดน้อยก็ว่าไปมันส่งผลทำให้พอมีเงินท่านจะไม่สามารถเก็บเงินได้เลยและที่สำคัญอาจเป็นการโกงคนในอดีตชาติมีการหลอกลวงคนอื่นด้านการเงินมาก่อนหลอกลวงชีวิตคนคิดดอกเบี้ยมหาโหดหรือยุยงให้คนเสียเงินเพื่อวางแผนจะเอาทรัพย์สมบัติของเขา เรียกว่าใช้วิธีการหลอกลวงทำให้ส่งผลในเรื่องของการเงินวิธีแก้กรรมอย่างง่ายๆเลยก็คือ 1. หมั่นบริจาคทานทุกๆวันเกิดของท่านจะเป็นการช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ทำตามศรัทธาแต่ขอให้ทำใน1 สัปดาห์1 ครั้ง 2. พยายามอุทิศบุญกุศลให้กับคนที่เคยล่วงเกินมาทั้งในอดีตชาติปัจจุบันชาติทั้งรู้และไม่รู้ถ้านึกได้ว่ามีกรรมกับพ่อแม่ถ้าท่านยังอยู่ให้ไปขอขมาท่านแต่ถ้าท่านไม่อยู่ให้ไปถวายสังฆทานและกรวดน้ำไปให้และขออโหสิกรรมให้แก้ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองของท่านจะดีขึ้นลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ